เดี๋ยวเรามาดูนะว่า วันนี้ นัดใครไว้ดูกันครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว All New 2020ซะด้วยโอ้ย <laughs> โอ้เร็วๆเจ้ เปิดไฟเลี้ยวมาเปิดไฟเลี้ยวมาแต่ไกลโอ้ กลัวไม่ได้เลี้ยว ดูครับ ขับช้าด้วยวะ เฮ้ยทำท่อมาแล้วด้วย โอ้ รถกระจกหน่อยวะ <laughs> เออ ทำอะไรนี่ โอ้ นี่ครับ อู้ถอดแม็กไลเนอร์ออกแล้ว ทำท่อมาแล้วด้วย ทำท่อมาใหม่ครับ ไหนน้องเบิ้ลดูหน่อยวะ
ไม่ได้ทำ
นี่มันทำนี่
ไม่ได้ท
ทำ
ทำอะไร
ดี
ไม่ได้ทำมา
แล้วทำไมเสียงเป็นอย่างนี้เหรอ
เอาก็ไอ้ทำไอ้นั่นนี้ทำหอบเฉยๆ
ใช่ไหม
ใช่
ทำหอบยังไง
เอาก็ทำในไอ้นั่นไง
ทำอะไร
สวัสดีจ้า
ชายบ้านนะ
ฮะ
อู้ผู้สาวมาด้วยบอก
มาแล้ว
มากี่คนนี่
สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีจ้า
แซมแลน ไปด้วยกันบอ
อะไร
สาว ไหนอ่ะ อันนี้ก็สาว
โอ้ยมาหาเลยบอก
สาวเต็มรถเลย
อะโอ้
ลืมใครเลยตี
โอ้ยไปขอโทษ
จะลืมเลยตี
เออ
ลืมใครเลยตี
เอาไปใส่เลย
ไปกลับบ้านเด้อ
ไปใส่
โอ้ว่าจะไปแล้วอู้รีบ
ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
กลับบ้านแล้วเด้อ
ไปเอ๋ ไปด้วยได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ อาจจะไปก็ขึ้นมาไป
เออ ผมพี่ไม่ต้องไปหรอกผมเตรียมรังเสื้อผ้าไว้หมดแล้วผมจะไป
ฮะ เอ็งจะไปเหรอ
เออ อู้ ไปเที่ยวแล้วเหรอ วันนี้เราจะไปเอารถกระบะกันนะครับ เออ <laughs>
ไปใส่นอน
ไปสุรินทร์ครับ ดู เฮ้ยไปไม่ได้
ไปด้วย
อู้ไปยังไงเราไปเอาเสื้อผ้ามา
เอาไปไหนเนี่ย
ไปเที่ยวเลยโด คนเขาจะไปเที่ยว
จะไปเที่ยวไหน
เออ
โอ้ยพิมพ์คอยระบอก
ทีมไผ่
เครียดเลยเนี่ย
เครียดไผ่
ไม่เครียดเจ้ามากเลยนะคอยกลับบ้านกันเด้อ
อู้
เออ
ฮะ
กลับบ้านกันเด้อ
จะกลับบ้านไปใส่
เอาพาสาวๆกลับบ้านละ
ถ้าจะกลับไปใส่ทางไหม
เอากลับพาสาวๆไปโคราช
ฮะไปเพื่อ
กลับโคราชเลยเนาะนนท์เนาะ
เออ
กลับทำไม
ก็เจ้าลืมเขานะเขาเป็นคนพามาน่ะ
เออ
โอ้ขอยไม่ได้ลืมเจ้าดอก
เนี่ยดู ไม่ให้ความสำคัญเลย
เออ
เฮ้ยเปลี่ยนด้วยว่ะ
ไม่ให้ความสำคัญเขา
เ
เปลี่ยนด้วยเปลี่ยน
เลยอ่ะ
ออ
ด้วย
นี่
ส่องกระจกเลยเฮ้
โอ้ คือว่าลืมเขาอ่ะ
โอ้ โทษไปง้อก่อนนู่นอ่ะ
แทนที่จะสิงอคอยก่อนไหมก่อนให้คอยไปงอเด็กหน่อยก่อน
เออขอโทษ ไปง้อไปเลยเดี๋ยวไป
ไปไหน เมื่อไอ้แซมเห็นเขาเนี่ย
มันเครียดเหรอเนาะ แล้วไปง้อเพิ่น
ไหน
แม่งกินเดี๋ยวจะบอกว่า นักไปเจ้าต้องเจ้าบุญเลยกับไหนเอ้าวิรุ่นอยากสิครับ วิรุ่นไปไหนอ่ะ วิ่งไปไหน
ไปแล้ว
ไปไหน
กลับบ้านแล้ว
ลูก กลับบ้านเราบอกโอ้เกลียดดีๆเลย
เอวลงไปเลยเอ้ย
เอ็งไปโดนอะไรอยู่นู่น เฮ้ยเขางอนั่น
ทำคือ
เอาไหนบอกว่าจะให้ถ่ายอ่ะ
เออ เอ็งไปโดนอะไรอยู่นั่น
เราเต้มถึงกับทำหน้าปิ
เอ็งงอนเลย
เบะปากเลยครับ
เออ
นนท์
ฮะ
กลับบ้านไปร้องไห้แล้ว
อะไร
ในชุดบล็อกพี่เก่งที่มีหกเหลี่ยมติดปะ
อันนั้นแหละนั่นแหละที่มันมีหกเหลี่ยม อู้สาวครับ สาวอ้ำ
รีวิวเต้
โอ้กำลังถ่ายคลิปโทรมาเสียหมดเลย
อ่า
สามค่ะ
สามคน
สามสาวค่ะ
มาสามอยากกลับสี่ไหม
เกลียดอยู่
อ๋อ แต่มาสามอยากไปสี่
นี่ก็ควานมุงกีแมคโครครับ นี่ก็ผมจะไปอูเสียอันนะครับไปสุรินทร์เดี๋ยวไปเอารถก่อนปุ๊บแล้วก็จะไป อูเสียอันนะครับแล้วก็จะกลับมานอนที่บ้านที่สุรินทร์แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปงานบุญนะครับ อู้ เปิด ฮะ <laughs> ดูผู้สาวครับ เสียบอยควงหมดเลยมั้งนี่ ฮะ ไม่รู้ผมไม่ได้เอา โอ้แซมวิ่งน้ำลายเยิ้มเลยอ่ะโอ้ <laughs>
โอ้ยพี่แซมใจละลายจ้างานนี้
ลายไปหมดแล้ว
เสียหมดเลยอ่ะ โทรแล้วไม่ใช่โทรธรรมดานี่โทร4-5
โอเคครับ
รอบ
<laughs> อดไม่ต้องถ่าย
กำลังเป็นไทยว่ะ
เอาใส่หมวกพวกด้วยกันได้ไหมอ่ะไม่เปลี่ยนได้ไหม
เออ
มาดิตรงกลางนี่ แม่ผมขอแบกสองเลยนะ
เออ
สามเลยเว้ย
เอาถ่ายถ่ายถ่าย
ฮะ
ถ่ายดิ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ถ่ายเป็นรูปให้หน่อย
ถ่ายเป็นรูปเลยเหรอ
บ๊ายบายครับเดี๋ยว